สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานเปิดค่ายของแจ็คกี้
โอ้โห คนเยอะมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก
เออ
เก่งสุดๆอะจริงนะตอนนี้
เออ งั้นอวยพรให้แจ็คกี้หน่อย
โอ้โหพี่แจ็คกี้เขาแบบระดับเทพอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วก็ขอให้ค่ายของพี่แจ็คกี้นะครับ ประสบความสำเร็จดังๆปังๆเปรี้ยงปร้าง แบบกระแสพุ่งแบบฟิวเลย
อ่า
<laughs>
โอเคเอามาถึงเราบ้างวันนี้เป็นไงออกอีเวนต์คนเดียวเหงาไหม
ครับผม หุย ก็เหงาอยู่เอาจริงโดดเดี่ยวเดียวดายวันเนี้ย <laughs> วันนี้คือมาโอ้โหไม่ติดกับพี่โทมัสกล้องมาด้วยเมื่อกี้ติดกันมา
อืมวันนี้มากับเพื่อนเออ
ใช่วันนี้มากับเพื่อนมาแบบ enjoy มาแบบเฉลิมฉลอง
อืมเออ
congrats
เอาเป็นไงบ้างหลังจากงานเอามาอัปเดตงานเราหน่อยสิหลังจากเปิดตัวไป
<laughs>
line up
โอ้โหก็กระแสก็ ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างดีครับ เหมือนคุยกับนักเขียนนี่คือโอ้โหฉ่ำสิงสานักเขียนสิงสาลาตายนี่คือ
อืม
เอาจริงคุยเล่นกับพวกเราจน
อืม
แต่รู้สึกขอบคุณครับ ขอบคุณที่นักเขียนแบบเหมือนชอบแล้วก็เหมือนเขามาแบบ react แบบให้
อ่า
feedback ว่าเขาชอบจุดไหนคิดว่าจุดไหนมันเป็นยังไงเกี่ยวกับ teaser ที่ปล่อยไปครับ
อ่า
เอ้ย pilot ที่ปล่อยไปครับ
อ่าใช่เราแฟนๆเป็นไงได้อ่านพูดได้อ่าน feedback แฟนๆไหม
โอ้โหอ่านทุกอันผมนี่เรียกว่าอุ้ยนี่ผมนั่งทำโพสต์จัด IG แบบติด glam อยู่
อ๋อ
<laughs> จัดค่อยๆจัดเต๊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 ดนะ
อืม
ก็ลงตอนนี้ลงสิงสาไปแล้วก็ยังคิดว่าน่าจะลงพิทเบฟอยู่ครับ ตอนนี้มาเป็นพิทเบฟ 2
อืมเออ
เรื่องนี้
โหเราจะ spoil ให้แฟนๆแบบไม่ได้พักเลยเหรอภู
โอ้โห ถ้าพูดถึงว่า spoil อ่ะไม่มีข้อมูลอะไรจะ spoil ให้เหมือนกันแต่เนี้ยตอนนี้อยู่ในช่วงแบบที่แบบ กำลังทำงานกันอยู่ครับกำลังทำงานกันข้างหลังทั้ง
เออ เรียกได้ว่า work กันอยู
ทีมใช่
่
ค่อนข้าง ทรงงานกันหนักเพื
เออ่
อที่จะให้ออกมาดีที่สุดครับ
อ่าพูดถึงสิงสาราตายดีกว่าทูบมันก็ต้องเป็น character ที่ท้าทายสำหรับภูมากเลย เราเป็นยังไงบ้างพอเราได้แบบอ่านเราได้อ่านแบบเบื้องต้นแหละตอนที่ถ่าย pilot อะเรารู้สึกว่าแบบ
รู้สึกว่า เป็น ต่างจากชาลีแบบค่อนข้างจะเห็นได้ชัดอีกแบบก็คือ
จริงๆก็ต่างจากตัวเราด้วยนะ
ใช่เขาจะเงียบหน่อยเขาจะเป็นแบบติดๆหน่อยเป็นแบบวาดรูปแบบฟับฟับฟับนี่
เออ เออ
ก็จะเป็นคนแบบเรียกได้ว่า
เออ
introvert
เออ
introvert เวทละ introvert
Introvert โอเค
introvert เพราะว่าเขาเนี่ย มีแบบ sense พิเศษแบบเห็นผีแล้วเขาจะแยกคนกับผีไม่ออกเขาก็เลย
เออ
จะเก็บตัวอยู่คนเดียว
เออแต่ในเรื่องทูบก็คือต้องวาดรูปได้ด้วย skill เราเป็นยังไง
อ้าวพูดถึงการวาดรูปวงกลมนี่ผมเรียน
วงกลมเป็นวงกลมไหม
drawing มานะอันนี้วิศวะ
อ่า
drawing
เออแต่ว่าวาดแบบวิศวะมันไม่เหมือนวาดคนนะ
<laughs> ได้แต่ว่า ในแล้วคือแบบเขาเนี่ยแบบสเก็ตเป็นแบบผีด้วยโอ้โห
เออ เป็นยังไง
แล้ว เอาจริงที่ผมว่ายากก็คือกลัวผีนี่แหละ
เออเห็น
คือผมก็กลัวจริงนั่นแหละ แต่ว่ามัน
เออ
มันพอมันไปอยู่ในนั้นอะ
เห็นทางเชนปล่อย behind the scene pilot มาบอกว่าฉากที่ผีนั่งใกล้ๆเขาดูน่ากลัวมากเลยนะผีตัวนั้นอะ
โอ้โห แล้วคือแบบมันมีหลายจังหวะบอกเลยตอนมีหลายจังหวะมีแบบขึ้นมาแบบปุ๊บอย่างนี้กับพุ่งเข้ามาอย่างนี้เลย
ชิดหน้าเราเลย เออ
แล้วคือตอนแบบ ตอนที่ยังไม่ action อ่ะตอนที่ยังแบบอยู่เบื้องหลังเขาก็จะมานั่งใกล้ๆอย่างเงี้ย <laughs> แล้วผมก็ถือกระดาษวาดรูป <laughs> ผมไม่หันไปเลยนะ
เออ
<laughs> ผมอย่างเดียวเลย โอ้โห
ใช้จินตนาการล้วนๆอืม
เอาจริงมันโอ้โหเขาแต่งหน้ากลัวจริงแบบเย็บแบบ
อืม
สุดยอด
เรียกได้ว่าตอนนี้คือเราต้องแบบพยายามฝึกจิตเราด้วยป่ะภู
ต้องแบบเอาจริงมีเห็นภาพแฟนคลับแบบตัดไปที่แบบห้อยพระไปกอง <laughs> ห้อยไปหมดเลย เอาจริงน่ากลัวจริงแล้วเหมือนแบบพี่ปีเตอร์อะไรน่าจะไปแบบ
เออ เออ
สถานที่จริงด้วยครับเพื่อทำให้มันแบบสมจริงที่สุดครับ
อืม อืมเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเชนเขาก็การันตีการทำงานมาอยู่แล้วผีต้องน่ากลัวแน่นอน
โอ้โหพี่เอสก็การันตีมาอยู่แล้วว่าเรื่องนี้สมจริงแน่นอนก็คือ นักแสดงยังกลัวจริง
เออแล้วเราคิดว่าเราจะแยกคนกับผีออกไหม
โอ้โห <laughs> นี่นะถ้าแบบพี่ปีเตอร์แบบสั่งแบบกำลังสั่งว่าแบบ
เออ
เงียบหน่อยกำลังใช้เสียงแต่ไม่มีใครพูดอ่ะ
นี่คุณจินตนาการแล้วนะว่าคุณจะเจอ
ใช่จินตนาการในกองแล้วว่าแบบจะเจออะไรกันบ้าง
เออ
น่าจะแบบอีก
ไง
feel นึงกับ Pit Babe นะเพราะว่า Pit Babe นี่เราแบบแข่งรถกันแบบซิ่งๆ
เออ เออหวานฉ่ำไป
อันนู้นนะ
อันนี้ก็คือหลอนกันไป
โอ้โห แล้วแบบ ตอนแบบกลับห้องนอนแล้วตื่นมาถ้านอนไม่หลับทำไงอะ
นี่คือจินตนาการรอไปเลยนะ
นอนไม่หลับ จริงจินตนาการรอแล้วถ้านอนไม่หลับมาต่ออีกวันนี้คือไม่ได้นะ
เออเราเตรียมเราสร้างจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้แล้วนะตอนเนี้ย
อยู่แล้วจินตนาการสำคัญ
แล้วตกลงเราคิดว่าเราจะแยกออกไหมคนกับผี
อ๋อต้องออกแหละแต่ไม่รู้จะเจอผีอะไรบ้างนะเพราะในเรื่องเนี่ยค่อนข้าง
เออแล้วเพื่อนๆเขาจะช่วยอะไรเราบ้าง
โอ้โหก็คือ พี่สิงหาเนี่ยเขา เมื่อเราอยู่ใกล้พี่เขาเนี่ยผีมันก็จะแบบหายหมดเลย
เออ
ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าเราเลยต้องไปแบบไปอยู่ใกล้ๆเขา
เออไม่ได้อยากหรอกเนอะความจริงมันแบบมันเออมันกลัวผี
มันกลัวผี
เอาพูดถึงเขาหน่อยล่าสุดเขาเพิ่งไป birthday ที่จีน
โอ้ยวันนี้เลยนี่ตอนนี้
เออ
Happy Birthday พี่เขาอยู่นะครับเนี่ยนี่เมื่อวานนี้ผมนั่งทำโพสแบบนั่งโต๊ะเอาจริงผมขิงเลย
อืม
ผมมาคนแรกเป๊ะไม่มีใครเร็วกว่าผม
อ่า
เที่ยงคืนเป๊ะเพราะว่า5 ทุ่ม 5คือผมมัน delay แบบเวลาแบบของ IG แบบอะไรมันจะมีเวลาโหลด
เออ เออ
ที่ผมนั่งนับวินะ
เออ
นั่งนับแล้วก็แบบกดตึ๊บเข้าให้แล้วมันต้องขึ้นพอดีเที่ยงคืนเป๊ะ
เออ เออให้มันรู้เลย
ไม่มีใครเร็วกว่าผมได้หรอกอันเนี้ย
อ่า คำอวยพรคนแรกไปแล้วของขวัญละเตรียมหรือยัง
เตรียมแล้วบอกเลยว่าของขวัญเนี่ยเป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวพี่เขา
เอ้ยนี่ spoil เลยวะเขาจะติดตัวเขาตลอดปะ
เกี่ยวข้องแน่นอน
เขาจะได้อยู่ติดตัวเขาปะ
อุ้ยถ้าบอกเยอะเขาก็รู้อะแต่
เตรียมอ่ะคุณเตรียมเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
พี่บอกเขาก็รู้หมดดิ
อ่ะ เออแต่คุณจะมีแบบเอ้ยไม่ตอนนี้เขายังไม่รู้ไงเรายังไม่
อ๋อ
เออ คุณจะมีซีนไหมไปรับเขาที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย
โอ
สักหน่อยไหม
้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เออคุณจะมีซีนไปรับเขาที่สนามบินไหม เอ้ยชี้นำแล้วนะพูชี้นำ
อุ้ย โอ้โห ไม่เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วรับไม่ได้ที่สนามบินน่ะ
โอ้ เออ แล้วคุณจะไปหาเซอร์ไพรส์เขาที่ห้องเขาหรือเปล่าก็รู้ห้องนี้ว่าห้องเขาอยู่ไหน
อุ้ย แรงนะโอ้โห ไม่รู้บ้าปะเนี่ยไม่รู้เลยอยู่ไหน
เออ อย่าภูมันมีหลักฐานในเน็ตอยู่
อุ้ย แต่ได้ข่าวนะว่าเขามีจัดงานวันเกิดนะครับนี่ก็ไปร่วม
เออ
Happy Birthday พี่พาเวลได้นะครับตอนนี้ก็มีแท็กอยู่นะ
เออ
อายุครบ27ปีบริบูรณ์
อ่างั้นให้อวยพรกับแบบผ่านสื่อหน่อยสิ
ก็ Happy Birthday นะครับพี่พาเวลอายุครบ27ปีบริบูรณ์ก็ขอให้พี่เขามีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบ
เออ
เราต้องปังๆไปด้วยกันเราต้องเดินเฮ้อเฮ้อเฮ้อไปด้วยกันนะครับเราต้องไปข้างหน้าไปด้วยกัน
เออ แล้วเราสัญญาจะเป็นเด็กดีเปล่า
ก็ได้สัญญาเป็นเด็กดีครับ
ล่าสุดที่เขาขอรองเท้ากับกระเป๋ามันจะมีส่วนละ
หุย อ่ะเดี๋ยวรอตอนผมให้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปแถลงไขอีกที
คุณจะถ่ายคลิปใช่ไหม คุณจะลงโซเชียลให้เราเห็นเหรอ ฉันหน่อยภูพี่ขอร้อง
อาจจะมีคนมาถ่ายให้ก็ได้
เอ้ยรอลุ้นรอลุ้นแล้วนะ
หรือว่าจะเซอร์ไพรส์ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เออ เอออ่ะสุดท้ายแล้วภูฝากแฟนๆหน่อยให้เราติดตามสิงสาลาตายกับพิทเว็บ 2ค่ะ
ก็อยากจะ ฝากซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนนะครับพูห์พาเวลครับนี่พูห์พาเวลเราเน้นย้ำเลย
ค่ะค่ะ
ซีรีส์พูห์พาเวลนะครับมี2เรื่องให้ติดตามครับสิงสาลาตายครับกับ Pit Babe The Series 2นะครับก็ ติดตามได้ทุกวันศุกร์เวลา 4:15 ทางช่องวัน 31 นะครับเร็วๆนี้ครับไม่รู้ว่าเร็วแค่ไหน <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ